ฟาร์มลุงโทน ฟาร์มเลี้ยงไก่ ฟาร์มแห่งใหม่สวนส้ม การเก็บเกี่ยวแบบอัตโนมัติ ชาวสวนแพ็กส้ม ขยันขันแข็งกันมากมาย สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับ SIT THE GAME กันอีกแล้วอะไรระเบิดอันนั่นน่ะ เฮ้ย โอ้ ไม่รู้เรื่องไปดีกว่า นะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ งานใหม่งานดี งานเก็บส้ม จากทางเซิร์ฟเวอร์ Morgancity เดินทางมาที่สวนของลุงโทนนะครับ มาจอดรถกันตรงนี้เลย และงานนี้ใช้เลเวล 5 เท่านั้นในการทำงาน เป็นงาน auto farm ฟาร์ม auto วิธีการมาที่สวนเก็บส้ม ง่ายๆเลย เปิด GPS ขึ้นมาครับ เลือกไปที่งานถูกกฎหมาย 2 งานเก็บส้ม นี่ งานเก็บส้มจะอยู่ใกล้ๆกับงานเลี้ยงไก่ เลี้ยงแม่ไก่ หรืองานเก็บไข่ใกล้ๆกันเลย อยู่ตรงนี้นะครับ ในแผนที่เลย ใครไม่เห็นก็ตามแผนที่มาดูก็ได้ ไม่ว่ากัน เราก็เดินเข้ามาในสวนแล้วก็จะมีพวกทรงพวกส้มที่เห็นส้มเป็นสีชมพูอย่างนี้ เป็นเพราะ mod ตัวเกมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นสีอย่างนี้นะ มันเป็นที่ mod ถ้าใครเล่นปกติก็จะไม่เห็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นสีส้ม วิธีการทำงานกด N ขึ้นมา อันแรกกดเริ่มทำงาน อันที่สองจะเป็นการกดทำงาน auto กดไปเราสามารถเลือกตกลง ตกลงนี่คือทำงาน auto กดไม่ทำงานแบบทำเอง ไปฟาร์มเอง เดินเอง กด N เอง และตอนนี้ bot ก็ทำการฟาร์มให้เราแบบ auto ตัวละครของเราเนี่ยจะวิ่งตามไป เรื่อยๆ สับเปลี่ยนกันไปมาวน loop ไปที่สวนไม่ใช่สวน ไปที่ต้นส้มนะครับ แล้วก็เก็บให้แบบ auto เดินเองแล้วก็ปล่อยตัวได้เลยแบบนี้ แล้วมันจะมีการเก็บ stack ให้ครบ 40 ผลนะครับผม40 ผล เราก็จะสามารถเอาไปแพ็คเสร็จก็จะได้ส้มมา หลายๆอย่างเลย20 แพ็คที่เขาเขียนเอาไว้ประมาณนั้น เมื่อครบ40 แพ็คแล้วให้เอาไป process หรือว่าแพ็กเกจ ที่กังหันลมนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันทำไปเรื่อยๆครับหรือใครจะฟาร์มเองก็ได้นะถ้าจะฟาร์มเองออกจาก auto กดตัว N เพื่อยกเลิกการทำงานแบบ auto แล้วเราสามารถเดินเองไปทำงานเองได้เลย อ่ะผมก็เวลาให้มันเก็บไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครจะทำแบบทำเองเนี่ยเวลาต้นไม้เราเก็บส้มครบแล้วต้นไม้มันจะไม่เกิดนะครับให้เราไปที่จุดดำเนินงาน กดเริ่มงานน่ะกดทำ auto อีกครั้ง มันก็จะ reset กลับมานะครับผม ทำไปเรื่อยๆวนไปฟุบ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  เก็บไปเรื่อยๆจนครบประมาณ40นั่นแหละที่บอกไป นะจ๊ะเก็บส้มจะครบ40ผลแล้วหรือ40ลูกกันเองครบแล้วนะครับ ครบ40แล้วนำไปแพ็คที่ กังหันลม ตรงนั้นนะข้างหน้า นี่ ก่อนอื่นเลยเราต้องกด N เพื่อยกเลิกก่อนนะ ยกเลิกอัตโนมัติ แล้วเราก็จะทำการแพ็กเกจหรือ process ส้มได้ นี่ตรงนี้เลย รอระยะเวลาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะทำการ แพ็คเสร็จนั่นเอง หลอดใกล้เต็มแล้วหลอดใกล้เต็มแล้วใกล้จะแพ็คเสร็จแล้ว อีกนิดหนึ่งครับอีกนิดหนึ่งครับ ปั๊บ จึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับ ได้ส้มมา20 แพ็ค เดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่ตลาดSF กัน เราเปิดกระเป๋าดูก่อนนะครับกระเป๋าทำงานนะครับดูว่าส้มของเรามีเท่าไหร่ ใครมีกระเป๋าเยอะก็เก็บได้เยอะนะตอนนี้ผมมี80 แพ็ค ก็คือผู้เล่นใหม่นี่จะเก็บได้แค่20ก็คือถ้าได้20แล้ว เราก็ต้องเอาไปขายทันทีแล้วจะมาทำงานใหม่ได้ เปิด GPS ขึ้นมา เลือกสถานที่ต่างๆเลือกตลาด SF โอเค อยู่ตรงนี้เลย คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้จะตัดอะไรเลยเราก็ทำให้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ <laughs> โอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเนาะ ไปทำแต่คลิปสั้นๆไม่ค่อยจะได้ทำคลิปยาวๆมันก็มีอาการ แปลกๆ ตัดไม่ค่อยไปเดี๋ยวเราเสกรถไป PCX ไปครับ อาทิตย์หน้าอาจจะได้ทำคลิปแบบคลิปวิดีโอแบบลง YouTube แบบเต็มๆนะแบบมาเรื่อยๆหลายๆอย่างเลยนะครับ อาทิตย์นี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคลิปลง YouTube สักเท่าไหร่ เราเอาไว้อาทิตย์หน้านะ ไปเลยตลาด SF ไปครับ มาถึงแล้วครับเอาไปขายที่ NBC เลย NBC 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 ตรงนี้ ราคาแพ็คหนึ่งราคาหนึ่งแพ็คมันก็ประมาณ 99 บาท ไม่เยอะมาก 80 แพ็คได้กี่บาทเนาะขอดูหน่อยโอ้แบบ 80 แพ็คเลย7,000ห้าวเยอะเหมือนกัน แค่นี้แหละครับ จบแล้ว บ๊ายบายแฮะ